คลิปนี้ผมจะพาแฟนสาวไปล่องเรือข้ามประเทศ ดำน้ำจับปลาบึก แต่ว่าดันเจอปริศนาลึกลับที่ไม่อยากเจอ
ดูก้อนเมฆดิทุกคนเหมือนพญานาคเนาะ
สุดท้ายเจอความซวยที่เกือบเข้าโรงพยาบาล
ผมขี้แตกสามรอบแล้วเนี่ย
เจอเด็กไม่มีมารยาทและเจอสิ่งที่ผมผิดหวังเป็นที่สุด และโคตรดีใจที่สุด เรื่องราวเต็มๆโคตรโหด มันฮาเศร้าซึ้งน้ำตาไหลร้องไห้นู่นนี่นั่นโอ้ไปโอ้ไป เรื่องราวเต็มๆจะเป็นยังไง ไปดูกัน let's go
โอ้โห อะไรกันเนี่ยครับ ทุกคน เขาขังหมาอยู่ข้างในรถนะ ดูดิ เฮ้ย แล้วอากาศข้างนอกคือมันร้อนมากเว้ย เขาไม่คิดว่าหมามันจะร้อนบ้างเหรอวะ เขาแง้มกระจกเนี่ย แค่เนี้ย ดูดิ โห ดู แล้วดูหมา มีใส่ชุด ใส่ชุดห่มให้มันด้วย มันได้ยินเสียงคนเว้ย ปาด ปาดวะ ถึงเลี้ยว ถึงเลี้ยว โรงแรมชื่อว่า ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราดูไปดูสภาพห้องนะว่า เราจะได้วิวแบบแม่น้ำโขงเหมือนที่เขารีวิวกันหรือเปล่า ผมว่ามันต้องได้แน่เลย คอยดูน้ำสวยๆเนาะวิโอ้ยตื่นเต้นว่ะ เราจะได้เจอห้องแบบวิวน้ำสวยๆ มาครับ เอา เอา น้ำ น้ำ ไหนน้ำ น้ำ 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 โอเค เราผิดหวังเรื่องน้ำไป น่าจะมีอะไรเด็ดๆ อีกอย่างหนึ่งคือข้างนอกนะ นี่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 อ่า เปิดได้ ว้าว โอ้ เสียว เสียว เสียวอ่ะ ว้าว ว้าวเสียว ใครเป็นบ้าง เวลาอยู่บนที่สูงแล้วมองลงไปอ่ะ มันจะเสียวแบบ เสียวจูแปลกๆอ่ะ เออ ผมเป็นนะ อาจจะเป็นโรคแปลกประหลาดก็ได้ ถ้าใครอยากมาเออ รับลมอุ่นจากแอร์อุ่นๆ ก็ออกมาข้างนอกได้นะครับ
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
เนี่ยเราก็จะมีตะข่าย มันสามารถกันยุงได้นะ อืม ยุงในจินตนาการอะนะ
พอได้แล้ว
เราผิดหวังกับห้องน้ำไปแล้ว ไม่ใช่เราผิดหวังกับน้ำไปแล้ว <laughs> แล้วเราก็จะมามาสมหวังกับห้องน้ำแทนเขาบอกว่ามันมีอะไรดีๆอยู่ข้างใน มันจะดีจริงหรือเปล่าวะเราเข้าไปดูดีกว่าทุกคน เปิดแล้วนะเปิดแล้วนะครับไป เฮ้ย อะไรดีๆวะไหนดีๆ อะไรคืออันดีๆไหนวะไหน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  เฮียเฮ้ย อะไรวะเนี่ย โคตรหล่อเลยเฮียโอ้
การที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ
Come on, man.
เย็นแล้ว อันนี้ มาเที่ยว เราคิดในแง่ดีเรามารีวิวโรงแรมนะเราไม่ได้มาเที่ยวนะ เรามารีวิวโรงแรม ที่ผมนอนนานขนาดนั้นไม่ใช่เพราะอะไรครับ ผมรอ อยากดูโรงแรมเขาเปิดไฟในโลโก้เขาเนี่ย เนี่ยเห็นเปล่า เออมีมีเหตุผลกันหน่อยสิ
กวนตีนขมับแม่ง
หลายคนสงสัยว่ามาเที่ยวนครพนมมันมีดีอะไรบ้างเนี่ยจังหวัดเนี้ย ส่วน เฮ้ยลิปตันนี่ลอริง ตอนเด็กๆเราเคยสนุกอะไรแบบนี้เนาะแต่ทำไมโตมา เราต้องมีความเครียดอะไรมากมายในชีวิตขนาดนั้นน่ะ เออเนี่ยดูดิ เด็กเล่นกับแมลงตอนแรกผมคิดว่าเป็นแมลงเม่านะ แต่คุณยายบอกว่า มันเป็นแมงชีปะขาวนะผมก็ไม่รู้ว่าแมงชีปะขาวเนี่ยมันอะไรยังไงเนาะ พอเรามองเด็กๆเล่นนะ เออมันมีความสุขดีนะแต่ว่า เราโตแล้วไง เราไม่เล่นหรอก เราโตแล้วไง เราไม่เล่นหรอกเอาเงินไหมตามให้เงิน สวัสดีครับก่อนขอบคุณครับ เอาคนนั้นไปไหนอ่ะ เอาเอาตังค์ไหม เล่นแล้วเล่น เออทุกคน คือตอนแรกผมก็ไม่สังเกตหรอกดูดวงจันทร์ดิ เอ้ยดูก้อนเมฆดิทุกคน เหมือนพญานาคเนาะ เหมือนไหม ไม่เหมือนก็บ้าแล้ว เหมือนนะเหมือนเหมือนแบบ เหมือนจัดอะ ตอนแรกผมจะกลับแล้วนะทุกคนคือผมเห็นคนนั่งไหว้อยู่แถวๆเนี้ย แถวๆเนี้ย ผมก็เลยทักแบบมั่วๆว่าเฮ้ย เขานั่งไหว้พระจันทร์หรือเปล่าอะไรเงี้ยพอแหงนมองขึ้นไป ภาพที่เห็นก็คือ เป็นเหมือนก้อนเมฆรูปร่างพญานาคอ่ะ ก็เลยตัดสินใจ กลับมาไหว้ก่อนเออ เพราะว่าเราก็เคยเจออะไรบางอย่างแล้วเนาะว่ามันจริงหรือไม่จริงอ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะ ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่ เดินมากับลูกนะแล้วเขาก็บอกว่า เดินอย่างมีสตินะอย่าไปเหยียบมันเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่า มันก็คือดวงจิตหนึ่งอ่ะ ฉะนั้นเราจะเดินค่อยๆเดิน ดูดิทุกคน มุมที่เราเห็นเป็นก้อนเมฆอ่ะ คือมุมเดียวกันกับท่าทางแบบนี้เลยนะ คล้ายมากเลยนะ
ผมอยากจะ เตือนทุกคนที่ดูนะว่า อาหารการกินที่เรากินน่ะ มันต้อง สุก สดสะอาด คือผมไปกินส้มตำที่เราก็ไม่รู้ว่ามาก่อนว่า ส้มตำที่เขาทำให้เรากินน่ะ สภาพของมันน่ะมันจะเป็นยังไงเว้ย พอสั่งเสร็จปุ๊บใช่ไหม มันคือส้มตำที่ใส่ ปลาหมึก ที่ไม่สุก แล้วมันไม่สดด้วย กุ้งที่ไม่สด แล้วเขาเอาไปลวกไม่สุก เป็นกุ้งที่แบบ มันไม่สุกอ่ะเออ แล้วน้ำปลาร้า มันคือน้ำปลาร้าดิบ ซึ่งน้ำปลาร้าดิบเนี่ย เราก็รู้กันใช่ไหมว่าคือปลาร้าที่มันไม่ได้ผ่านการต้มให้สุกอ่ะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่า ไอ้ที่มันดิบเนี่ยมันสะอาดหรือเปล่าอ่ะ ผลลัพธ์ก็ ไม่น่าแปลกใจนะว่า ผมขี้แตกสามรอบแล้วเนี่ย ไม่มีแรง เหนื่อย พังทุกอย่างเลย และที่สำคัญนะ แม่งโคตรไม่อร่อยเลยทุกคน จ่ายไปประมาณร้อยยี่สิบนะ จานนั้นอะ กินไม่หมด แพง ไม่อร่อย แล้วก็ไม่เป็นมิตรต่อร่างกาย ไม่เป็นมิตรต่อลำไส้ผมเอามากๆเลย ฉะนั้น เวลาที่เราไปกินอาหารนอกบ้านหรือว่าอะไรก็ตามแต่ เลือกร้านที่ไว้ใจได้ ดูก่อนว่ามันสุกหรือเปล่า มันสดหรือเปล่า มันสะอาดหรือเปล่า แต่ถ้าเราสังเกตการก่อนที่จะกินไม่ได้อะ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะ แต่ถ้าเป็นร้านดีๆอ่ะ เออ มันน่าจะไม่มีปัญหาหรอก แต่อันเนี้ยที่ผมไปกินอ่ะ มันเป็นถนนคนเดินอ่ะ แล้วมันแบบ มันนั่งกินกับพื้นฟุตบาทข้างทางอ่ะ เศร้าอ่ะ ปวดท้อง
Good morning ขี้แตก <laughs> ขี้แตกทุกคนเราจะไปไหนต่อดีอ่ะเพราะว่าวันนี้เราขี้แตกแล้ว
ซึ่งก่อนที่เราจะไปไหนเนี่ย อันดับแรกคือ ผมต้องไปอาบน้ำก่อนนะ แต่ผมก็ไม่กล้าเข้าไปอาบน้ำ ผมกลัวเขินนะทุกคน เพราะว่าเวลาผมเห็นตัวเองในกระจกมันหล่อเกินไป
ปวดขี้มันก็บอกของสิลืมพูดตั้งแต่สิลืมเจอก็กลับมาใหม่ปานว่ากูบ่เคยขี่มันก็เจ็บแล้วเจ็บอีกกูไปก่อนเด้อกูเจ็บขี้อีกแล้วบ่ไหวแล้วช่วยด้วย
Woke up in that morning again.
มันก็ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะไปตามหาแฟนสาวของเรา แฟนสาวของผม เขาอยู่ใต้ทะเลลึก เขาอยู่ในเมืองบาดาล วิธีไปหาเขาคือ เราต้องข้ามประตูมิติเข้าไป หาเขา <laughs> จะรออะไรล่ะ ไป
ไป
โอ้ ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย ประตูมิตินะครับเนี่ย มันไม่ถึงหนึ่งใบแดงนะทุกคน
ไอ้อยากกินโตไอ้อยากกินโต อยู่ใต้น้ำนานแล้วหายใจไม่ออก อันนี้พี่เป็นพนักงานนะคะ อันนี้ปลาอะไรคะเด็กๆ เด็กๆมีตาไหมคะ มีตาก็แหกตาอ่านเลยนะคะ ปะตองปะตอง เป็นยูทูบเบอร์มันต้องเสียสละความอับอายปานี่บ่วะ ว้า ว้าว้า